สวัสดีครับท่านผู้ปกครองที่เคารพทุกท่านตลอดจนนักเรียนนักศึกษาที่รักทุกคนในโอกาสที่จะเปิดภาคเรียนที่หนึ่งประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในวันที่ สิบสี่ มิถุนายนที่จะถึงนี้ ผมนายอาคมจันนามผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคร้อยเอ็ด ในนามของคณะผู้บริหารครูอาจารย์ตลอดจนบุคลากรทางการศึกษาทุกคน ขอต้อนรับทุกๆท่านด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่งครับภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ที่ระบาดและส่งผลกระทบไปทั่วประเทศในขณะนี้ วิทยาลัยเทคนิคร้อยเอ็ดจึงได้จัดการประชุมภายใต้หัวข้อ ผู้บริหารพบผู้ปกครองและนักเรียนนักศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในรูปแบบออนไลน์ถึงทุกๆท่าน ผ่านช่องทางการสื่อสารอิเล็กทรอนิกส์ในหลากหลายรูปแบบก่อนอื่นผมจะขอนำเรียนข้อมูลพื้นฐานของวิทยาลัยให้ทุกท่านได้รับทราบหลังจากนั้นท่านจะได้พบกับรองผู้อำนวยการในแต่ละฝ่ายที่จะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับกฎระเบียบรวมถึงแนวปฏิบัติของนักเรียนนักศึกษาและข้อมูลอื่นๆที่เกี่ยวข้องในช่วงของการศึกษาเล่าเรียนตลอดระยะเวลาตามแต่ละหลักสูตร ในปัจจุบันวิทยาลัยเทคนิคร้อยเอ็ดจัดการเรียนการสอนจำนวนสี่หลักสูตรได้แก่ หนึ่ง หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพหรือ ปวช สอง หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงหรือ ปวส สาม หลักสูตรปริญญาตรีเทคโนโลยีบัณฑิตหรือทรบ และ สี่ หลักสูตรระยะสั้นหลากหลาย โดยในระดับ ปวช ได้จัดการเรียนการสอนจำนวน สิบสอง สาขาวิชา ระดับ ปวส จำนวน สิบสอง สาขาวิชา และระดับปริญญาตรีจำนวน สาม สาขาวิชา ซึ่งในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่กำลังจะมาถึงนี้ วิทยาลัยก็จะได้เปิดการเรียนการสอนในระดับปริญญาตรีเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งสาขาวิชา คือสาขาวิชาเทคโนโลยีเครื่องกล โดยรับผู้จบการศึกษาระดับ ปวส สาขาวิชาช่างยนต์เข้ามาศึกษาต่ออีกสองปีข้อมูลพื้นฐานอีกประการหนึ่งที่อยากจะนำเรียนให้ท่านผู้ปกครองตลอดจนนักเรียนนักศึกษาได้รับทราบก็คือในปัจจุบันวิทยาลัยเทคนิคร้อยเอ็ดมีบุคลากรซึ่งประกอบไปด้วยผู้บริหาร ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น สองร้อยยี่สิบเอ็ด คน และมีนักเรียนนักศึกษาทุกระดับชั้นรวมทั้งสิ้น ห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก คน ในระยะเวลา สาม ปีนี้ คือปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก วิทยาลัยเทคนิคร้อยเอ็ด ได้กำหนดเป้าหมายในการขับเคลื่อนการดำเนินงานของวิทยาลัย เพื่อผลิตและพัฒนากำลังคนด้านอาชีวศึกษา โดยมุ่งเน้นจัดการศึกษาให้สอดคล้องกับคนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งจะต้องมีความรู้ความสามารถและทักษะในด้านของการสื่อสาร โดยเฉพาะอย่างยิ่งภาษาอังกฤษ ซึ่งถือว่าเป็นภาษาสากล รวมถึงทักษะในด้านเทคโนโลยีดิจิทัล ตลอดจนทักษะด้านการประกอบอาชีพ และการดำรงชีวิต ทั้งนี้วิทยาลัยได้กำหนดนโยบายสำคัญเฉพาะด้าน และเน้นให้เป็นวาระของวิทยาลัยที่จะต้องดำเนินการให้บรรลุเป้าหมาย โดยกำหนดเป็นลายลักษณ์อักษรไว้ว่า วิทยาลัยเทคนิคร้อยเอ็ด เป็นสถานศึกษาที่มุ่งมั่นจัดการอาชีวศึกษายกกำลังสอง เพื่อตอบโจทย์ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ จากวาระดังกล่าว วิทยาลัยได้วางเป้าหมายไว้ สาม เป้าหมายหลักได้แก่ หนึ่ง วิทยาลัยสู่ความเป็นเลิศ หรือ Excellence Center ซึ่งก็จะประกอบไปด้วย การส่งเสริมการฝึกอบรมกำลังคน New Skill Up Skill และ Re-Skill ในทุกสาขาวิชา ส่งเสริมนวัตกรรม สิ่งประดิษฐ์และหุ่นยนต์ ขับเคลื่อนการจัดการเรียนการสอนในกลุ่ม สิบ อุตสาหกรรมหลักตามบริบทของวิทยาลัย เพื่อมุ่งสู่ความเป็นเลิศ ในเบื้องต้นนี้เราก็จะขับเคลื่อนใน สาม กลุ่ม อุตสาหกรรมหลักด้วยกัน ได้แก่ อุตสาหกรรมเมคคาทรอนิกส์และหุ่นยนต์ อุตสาหกรรมยานยนต์สมัยใหม่ อุตสาหกรรมไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะ สอง วิทยาลัยสู่สากล หรือ Global College โดยการพัฒนาเครือข่ายการฝึกประสบการณ์วิชาชีพ ร่วมกับสถานประกอบการชั้นนำทั้งในและต่างประเทศ เช่น ส่งนักศึกษาไปฝึกงานยังประเทศจีน ประเทศญี่ปุ่น เป็นต้น รวมถึงการพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอน ด้านทวิวุฒิและภาษาต่างประเทศ และ สาม วิทยาลัยดิจิทัล หรือ Digital College โดยการพัฒนาคุณภาพของระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ให้รองรับต่อปริมาณการใช้งานของนักเรียนนักศึกษา รวมถึงส่งเสริมและสนับสนุนเทคโนโลยีดิจิทัล และเทคโนโลยีสารสนเทศอื่นๆ อย่างไรก็ตาม ในระยะแรกของการเปิดภาคเรียนที่หนึ่ง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ วิทยาลัยได้กำหนดแนวทางการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า โดยได้เตรียมความพร้อมทั้งในด้านอาคารสถานที่ รวมถึงห้องเรียนและห้องปฏิบัติการ ให้มีความปลอดภัยตามมาตรฐานของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างเคร่งครัด และจัดเตรียมสื่อการเรียนการสอนที่ทันสมัย โดยใช้รูปแบบการจัดการเรียนการสอนหลากหลายดังนี้ หนึ่ง การจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไซต์หมายถึงการให้นักเรียนนักศึกษามาเรียนและฝึกปฏิบัติที่วิทยาลัยตามปกติ ซึ่งถือว่ามีความจำเป็น และสำคัญอย่างยิ่งสำหรับการเรียนในสายอาชีพ โดยการจัดการเรียนการสอนในวิทยาลัย แบบให้นักเรียนเข้าเรียนสลับสัปดาห์เว้นสัปดาห์ ของกลุ่มคี่และกลุ่มคู่ เช่น สัปดาห์แรกกลุ่มที่หนึ่งมาเรียนที่วิทยาลัย กลุ่มที่สองเรียนออนไลน์ที่บ้าน สัปดาห์ที่สองกลุ่มที่สองมาเรียนที่วิทยาลัย กลุ่มที่หนึ่งเรียนออนไลน์ที่บ้าน เป็นต้น สอง การจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ หมายถึงการจัดการเรียนการสอนผ่านแพลตฟอร์มและแอปพลิเคชันต่างๆ เช่น ไลน์ Zoom Cloud Meeting Google Classroom Microsoft Teams Facebook และแอปพลิเคชัน อี ดี อาร์ เป็นต้น สาม การจัดการเรียนการสอนในรูปแบบอื่นๆ โดยการมอบหมายงานให้นักเรียนนักศึกษาศึกษาด้วยตนเอง ผ่านช่องทางสื่อสารอิเล็กทรอนิกส์ที่หลากหลาย รองรับความต้องการของผู้เรียนในทุกรูปแบบ เป็นต้น นอกจากนั้นวิทยาลัยยังได้เตรียมความพร้อมด้านการจัดการสถานศึกษาในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่จะถึงนี้ โดยการนำระบบสารสนเทศเพื่อการบริหารจัดการด้านอาชีวศึกษา หรือ อี ดี อาร์ System ที่มีความทันสมัยในยุคที่เทคโนโลยีพัฒนาไปอย่างรวดเร็ว และเพื่อให้สอดคล้องกับเป้าหมายวิทยาลัยดิจิทัล มาเป็นเครื่องมือในการพัฒนาระบบบริหารจัดการศึกษา รวมถึงพัฒนาระบบการจัดการเรียนการสอน และระบบการดูแลติดตามผู้เรียน โดยที่ครูผู้สอนทุกท่านสามารถนำระบบบริหารจัดการดังกล่าว ไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์ปัจจุบันได้อย่างมีประสิทธิภาพ และครอบคลุมทุกภารกิจในวิทยาลัย ในส่วนของท่านผู้ปกครองตลอดจนนักเรียนนักศึกษาก็จะได้รับทราบข้อมูลข่าวสารจากทางวิทยาลัย ผ่านช่องทางการสื่อสารอิเล็กทรอนิกส์อย่างเป็นปัจจุบัน ซึ่งจะช่วยให้การติดตามและการดูแลผู้เรียนมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น รวมถึงเป็นการลดปัญหาการออกกลางคันของนักเรียนนักศึกษา และยังส่งผลถึงการรวบรวมข้อมูลทุกภารกิจของวิทยาลัย ไว้บนระบบบริหารจัดการเพียงหนึ่งเดียว อย่างไรก็ตาม ถึงแม้สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ยังไม่คลี่คลาย วิทยาลัยก็ขอให้ทุกท่านเชื่อมั่นและมั่นใจในมาตรการป้องกันและการควบคุม ซึ่งวิทยาลัยได้ดำเนินการตามข้อกำหนด หลักเกณฑ์ แนวปฏิบัติ ตามที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำหนดอย่างเคร่งครัด และดำเนินการประเมินความพร้อมตามระบบไทยสต็อปโควิด พลัส ของกระทรวงสาธารณสุขจำนวน สี่สิบสี่ ข้อ สุดท้ายนี้ผมในนามคณะผู้บริหาร ครูและบุคลากรทางการศึกษาของวิทยาลัยเทคนิคร้อยเอ็ดทุกคน ขอขอบคุณคณะผู้ปกครองทุกท่าน ตลอดจนนักเรียนนักศึกษาทุกคนที่ได้ให้ความเชื่อมั่นในการจัดการศึกษาด้านอาชีวศึกษา ของวิทยาลัย โดยการเข้ามาศึกษาเล่าเรียนณสถานที่แห่งนี้ ขออวยพรให้นักเรียนนักศึกษาสำเร็จการศึกษาตามหลักสูตรทุกคน สามารถนำความรู้และทักษะไปประกอบอาชีพได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเป็นบุคคลที่มีคุณภาพ สอดคล้องกับการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมของประเทศชาติสืบไป สวัสดีครับ